บุญมากมีบารมีมากล้น เที่ยวสนุกสร้างกุศล มหามงคลสุดตระการตา ตรุษจีนปี 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อทองคำระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2567 ณ วัดไทรใหญ่ ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหญ่1 ปีมีครั้งเดียว ขอเชิญร่วมปิดทองขอพรหลวงพ่อทองคำถวายสังฆทานผ้าป่าโพเงินโพทองผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศลลอยเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาราศีให้โชคดีตลอดปี สุดอลังการสมโภชมหรสพความบันเทิงเต็มคุณภาพยิ่งใหญ่ทุกคืน 7 กุมภาพันธ์สุดมันเปิดงานกับศิลปินตำนานร็อกอีสานพีสเดิร์ดเต็มวง
โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศ อยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่น
8 กุมภาพันธ์มหาสนุกกับสอนสุพรรณโชว์ปะทะศิลปินหนุ่มนันอนันต์ไม่ทองคำ
สองใจ พากันก้าวไปสู่ฝัน วันนี้วันนั้น วันไหนๆให้เธอ อดทน
9 กุมภาพันธ์คึกคักกับดนตรีเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่วงซูซูเต็มวง
นวลนางน้องกลางจ้องพี่นี่แอบมองนานซ่องนางเสื้อทรงรัดเอวสั้นยืนเฝ้าหน้าร้านดูเข้าที
10 กุมภาพันธ์มาแล้วคอนเสิร์ตศิลปินสาวยูกิไหทองคำเต็มวง
ลูกผู้ชายไม่รักษาคำมันเว้าแค่เพียงผ่านลมปากว่าหักแท้ คุกเข่าสัญญาต่อหน้าพระยาแลสิฮักสิแค่ลานสาวพอแลอย่างดี
11 กุมภาพันธ์ปิดท้ายงานมันสถานเวทีกับคอนเสิร์ตหญิงลีศรีจุมพล
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน
ทุกคืนสนุกกับวงดนตรีฟรีสไตล์วาไรตี้อย่าลืมจำให้มั่น 7-11 กุมภาพันธ์ 67 นี้เที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อทองคำณ วัดไทรใหญ่ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี 5 วัน 5 คืนสนุกคึกครื้นตระการตาคณะกรรมการวัดพร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนร่วมจัดงานตรงเทศกาลตรุษจีน
น้อมมนัส โดยศรัทธา ขอเชิญมาปิดทองเอ่ย